ผมเขียนเร็วๆนี่นะ
นี่คือวิธีการกวนน้ำครับ อ่ามาดูกัน
อืม
ทักษะการกวน
วันน้ำ ทักษะกวนน้ำให้กินนะและให้รับประทานอร่อย
อ่า
ให้ให้ให้เข้ากัน ให้ทุกอย่างผสมตัวกัน ด้วยดี คือถ้าว่าเรากวนแบบนี้ใช่ไหม คือยาตัวตัวยาแล้วก็ น้ำโค้ก แล้วก็น้ำกระท่อมมันจะได้เข้ากันดีแล้วก็มันจะเกิดความอร่อยขึ้นมาคืออูมามิ
<laughs> คือกูด
แต่ผมที่พูดน่ะผมก็ยันไปสามเสียงแล้ว
กูด
ผมไม่รู้จะพูดผือกันผมก็นี่หม้อที่สามแล้ว ใช่ไหมอ่ะ นั่นแหละก็ก็ผมว่าเมานะผมกินทุกทีผมว่าเมาใช่ไหมอ่ะ ตั้งใจสุดไหนผมก็เมาเลยแต่เนี่ยที่กวนน่ะคือไม่รู้ไม่รู้จะทำอะไร กวนให้มันเข้ากัน
อืม
ให้ทุกอย่างมันเข้ากัน มันสนุกสนุกดี
อ่าโอเค
กินกระท่อมอ่ะ
โอเค
ไม่ยิงเพื่อนแน่นอน
เออ
ไม่ทำใครแน่นอนไปไหนรอดล่ะนอนอย่างเดียวจะไปปล้นเลยโอ้หมดสิทธิ์ครับหมดสิทธิ์ เหนื่อยครับเหนื่อยปล้นอ่ะผมยังเดินไม่รอดเลยกลับบ้านในเมียประคองทุกวัน โอ้โห แต่ว่า ถ้าผมกินเหล้ากินเบียร์นะไม่รู้ทำไม คือผมเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วคือ ไม่รู้กินทุกทีมีปัญหาทุกทีผมก็เลยเลิกใช่ไหมมากินน้ำกระท่อมเออมันเข้ากันดี คือทำให้จิตสภาพจิตเลยใจเรามันเหมือนกับพักผ่อนไปเลยใช่ไหมแบบนั้นแหละ คือถามว่าดีไหมกระท่อมก็คือ แค่ใบกระท่อมอ่ะใบกระท่อมปลูกขึ้นมาเองตามธรรมชาติ แต่ คือ ถามว่ามันผิดไหม ก็ของที่ขึ้นมาจากธรรมชาติส่วนมากมันจะไม่ผิดนะใช่ไหมพี่นัท เออมันจะไม่ผิดใช่ไหมคือ จะมีสารเคมีเหรอต้นไม้เนี่ยมันมีสารเคมีถ้าแต่มันมีสารที่ว่าก่อให้เกิดความเย็นของมันไม่รู้ผมก็ไม่รู้สารอะไรผมก็เรียนจบป สาม เองใช่ไหม เออคือผมว่านะการกินกระท่อมเนี่ย ถ้าเราใส่แค่ตามอย่างน้ำโค้ก ใบกระท่อม แล้วก็ อะไรวะ น้ำโค้กใบกระท่อมแล้วก็ยาแก้ไอใช่ไหม
ครับผม
เออยาแก้ไอผมกินมาสิบ
สามอย่างนี้
เออตามอย่างเนี่ยผมกินมาสิบห้าปีแล้วครับผมกินมาตั้งแต่ผมเรียนอยู่ชั้นปยสามบัดนี้ผมยี่สิบเก้าปีแล้วครับ ผมกินมาก็ไม่เคยเลยไม่เคยทะเลาะใครแต่ว่าขอเตือนสักนิด
ยัน คนเยอะ
คือถ้าถ้าว่า เรากินเยอะๆแล้วไปโดนอันตราโซแลมอะไรแบบนี้ใช่ไหมเม็ดม่วงเลยวัยรุ่นเรียกเม็ดม่วงเม็ดลูกเม็ดลูกเม็ดอ่าลูกเม็ดเนี่ย มันคือ อันตรายน้องๆคือกินให้พอรู้ตัวก็พอแล้วใช่ไหมไม่สองเม็ดก็โอเคแล้วแต่บางคนมันกินมากไงพอกินมากมันลืมตัว
กี่นาทีแล้วดู
พอมันลืมตัวก็โอ้
ตามเนี่ย
เรียบร้อยเลย โดนจับบ้างอะไรบ้างเห็นทั่วไปไว้นั่นแหละเมาลูกเม็ดแล้วก็มัน